มาอีกแล้วมาเที่ยววัด วันนี้มาอยู่ที่วัดทรงกุศล เดี๋ยววันนี้จะมา มานมัสการหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาว นะวัดทรงกุศลอยู่ตำบลเกาะเรียนอำเภออยุธยา ที่วัดวัดทรงกุศลเนี่ย ชื่อวัดเนี้ยเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนนะคน คน ชาวบ้านแถวเนี้ย จะมีเจ้านายมาทำบุญบ่อยก็เลยเรียกว่าวัดทรงกุศล แล้วก็ ในวัดทรงกุศลเนี่ยนอกจากมีหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวแล้ว แล้วก็ จะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาวิวดี มีร้านอาหารนั่งกินตามสั่งราคาไม่แพงสี่สิบบาท สุกี้แห้งสุกี้น้ำก็อร่อย แล้วก็ตรงริมน้ำเนี่ยจะมีเศียรพญานาคมาจากประเทศลาวสำหรับสายมู สายมูเกี่ยวกับโชคลาภอย่าพลาดต้องมาให้ได้ตรงนี้จะเป็นเศียรพญานาคเดี๋ยวมีสองจุดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวตอนแรกตอนนี้เราไปนมัสการหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวก่อนแล้วจากนั้นเราก็จะไปดู นมัสการเกี่ยวกับโชคลาภก็ พญานาคเศียรพญานาคที่มาจากประเทศลาวโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ก่อนที่เรา จะเดินไปดูเราก็แวะ ร้านอาหารที่หลังวัดก่อนเพราะว่าท้องหิว ไปชม บรรยากาศ ภายในร้านเป็นร้านอาหารตามสั่งนะที่ เขาปลูกโรงเรือนมาเนาะ ก็อยู่ จะบอกว่าหลังวัดก็ใช่นะ แต่ก็เป็นโรงเรือนที่โอเคมั่นคง ติดติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเห็นไหม จะเป็นแม่น้ำด้านแม่น้ำเจ้าพระยาแต่แต่ไม่ไม่ใช่เข้าไปในเขตน้ำเนาะแต่เป็นบนตลิ่ง ของทางวัดนั่นแหละมาสั่งอาหารกิน เรามาสั่งอาหารกินกันก่อน เพราะว่าท้องกำลังหิวมันเที่ยงพอดีไงเนาะเดี๋ยวไปดูอาหารที่สั่ง อืม กะเพรา อืม อืม
อ้าวได้เวลานอนแล้วหนูลูกนอนซะนะอย่าดื้อ
อร่อยอร่อย กินข้าวก่อนดับเบิ้ล อืม แป๊บเดียวเรียบร้อย หนึ่งจาน สงสัยต้องเบิ้ล สุกี้ไก่ เดี๋ยวสุกี้ไก่ชาม รอสุกี้ไก่ บรรยากาศดีลมเย็น อ่ามาแล้วขอบคุณครับจานที่สอง
อ๋อของเขาชามเบลเลอร์เลย
<laughs> นี่ สุกี้สุกี้ ต้องหมดด้วยนะ
ไม่ช่วยนะนี่ก็ชามเบลเลอร์
เดี๋ยวกินสุกี้ก่อนค่อยว่ากันแล้วค่อยออกไปมีพลังแล้วทีนี้ หมด สุกี้ก็หมดเรียบร้อย โอ้ยอิ่ม ลมพัดโชยๆริมแม่น้ำ ไป เดี๋ยวเข้าไปในวัด ไป ไหว้พระ พระอะไรนะพระดำกับพระขาว แล้วก็เดี๋ยว ดูเศียรพญานาคที่อยู่ริมน้ำ มาจากประเทศลาว สำหรับ สายมูที่ชอบเรื่อง โชคลาภต้องเศียรพญานาคริมน้ำ โอเคไปกัน ไปเก็บตังค์ หลังจาก กินข้าวกลางวันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินย้อนกลับมานะ มา มาทางหลวงพ่อขาว เห็นโบสถ์ไหมฮะโบสถ์ทางด้านหลังหลวงพ่อขาวอ่ะ ถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าโบสถ์เนี่ยทางซ้ายมือเนี่ย จะเป็นหลวงพ่อขาว ส่วน ถ้าเกิดเป็นทางหน้าโบสถ์ทางด้านขวามือเนี่ย จะเป็นหลวงพ่อดำ ก็เป็นพระพุทธรูปอย่างนี้แหละครับแต่เป็นขาวกับดำ เดี๋ยวเราก็ ให้หุ้นส่วนชีวิต ไปรับดอกไม้ธูปเทียนมา เพื่อมา นมัสการ หลวงพ่อขาวแล้วก็หลวงพ่อดำ อ่าก็จะมี แท่นบูชา พระเนาะ เราก็มา ไหว้พระ มีธูปมีเทียนแล้วก็มีดอกไม้ ตามความเชื่อของคนไทยเราเนาะ เสร็จทางด้านนี้หลวงพ่อขาวเสร็จแล้ว เราก็ไปดูหลวงพ่อดำกัน นี่คือหลวงพ่อดำซึ่งอยู่ทางด้านขวาของของโบสถ์นะถ้าเราเดินตรงเข้าหน้าโบสถ์เนี่ย เราจะเจอ อยู่ทางด้านขวาอยู่คืออยู่ปีกซ้ายปีกขวาตรงกลางก็เป็นทางเดินเข้าโบสถ์ และเดี๋ยวเรา หลังจากนี้นมัสการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราเราก็จะเดินทางเข้าโบสถ์แล้ว นี่ตรงนี้เป็นทางที่เดินเข้าโบสถ์ไปเนาะ จากตรงเนี้ย เราก็จะเดินตรงเข้าไปเลย ก็ไม่ตรงก็ทีเดียวนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ผมชอบอยู่อย่างนึงเนี่ยหน้าโบสถ์เนี่ย เขาสร้าง เอ่อเทวดา ลุกขเทวดาไว้ ซึ่งทำด้วยโลหะน่าจะเป็นเงินเนี่ยเห็นไหมสวยงามมาก ผมชอบเนี่ยผมชอบอันเนี้ยซึ่งซึ่งโบสถ์อื่นๆนะก็ไม่ค่อยเคยเห็นเนาะ ก็เห็นจากที่นี่แหละ เป็นเป็นน่าจะเป็นเงินหรือเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเราเห็นทางด้านหน้าโบสถ์แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโบสถ์ก็จะมีพระประธาน เราก็เข้าไปดูเข้าไปไหว้พระประธาน ข้างในจะมีพระประธานนะ แล้วแล้ว เราก็มาไหว้พระประธานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปทางด้านนอก จากนั้นเราก็ เดินออกมาทางด้านหน้าโบสถ์แล้วไปด้านข้างวัดข้างโบสถ์นะ ไม่ใช่ข้างวัดสิข้างโบสถ์ หน้าโบสถ์แล้วมาหลังโบสถ์เนี่ยหลังโบสถ์มีประตูออกเห็นไหม นี่แหละตรงที่ทางประตูออกนี่แหละ ตรงเนี้ยเป็นที่ประดิษฐานของ เศียรพญานาคที่บอกว่ามาจากประเทศลาวอ่ะอ่าอยู่ทางด้านหลังโบสถ์นี่แหละครับด้านหลังโบสถ์นี่ก็คือด้านหลังวัดซึ่งติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ยเศียร เศียรของของพญานาคอะที่มาจากจากลาวเนี่ย จะประดิษฐานอยู่ในเนี่ยทรงคล้ายๆเรือนไทยเห็นไหม เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู ดูแล้วรู้สึกจะเป็นเป็นคล้ายๆปูนหรืออะไรเนี่ยเขาบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะก็คืออะไรรู้ไหม หากโดนน้ำเนี่ย โดนน้ำเนี่ยนะ เศียรเนี่ยจะเปลี่ยนสีแต่ต้องมีการส่งน้ำนะแต่ไอ้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราก็ไปสาดน้ำใส่ได้ไม่ใช่นะเขาต้องมีวัน วันที่ เอ่อคนไป มีงานเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะนำออกมาส่งน้ำเนี่ยจะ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 มีการเปลี่ยนสี เนาะ นี่ก็คือบริเวณรอบๆของ ศาลปู่พญานาคนะฮะ แล้วก็ จะมี ด้านข้าง จะมีเครื่องบูชา ของของหลวงปู่พญานาคเนี่ย แล้วก็มีชุดไหว้ คือชุดไหว้เนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจว่า ท่านชอบอะไรนี่ทางนี้เขาจัดเตรียมไว้หมดหมากพลูน้ำแดงน้ำ ดื่มน้ำอะไรเนี่ย มีอาหารปลาด้วยนะ นี่ก็เป็นเครื่องเครื่องบูชาเนาะ นี่เป็นเครื่องบูชา ที่คนเอานำมาถวายปู่พญานาค ครับ หลังจากนั้นเราเดินเข้ากลับมาทางโบสถ์เหมือนเดิมเนี่ยทางด้านข้างโบสถ์อีกเห็นไหมมีทางออกเนี่ยเราออกทางด้านข้าง ถ้าด้านด้านขวานั่นก็เป็นริมแม่น้ำท้ายวัดอ่ะที่มีโรงเรือนนั่นนะคือร้านอาหารตามสั่งที่ไปนั่งกินตอนที่เราเข้ามาไปถึงหน้าเมรุแล้วเราเลี้ยวซ้าย ก็จะมาที่โรงจอดรถ โรงจอดรถเนี่ยใครมาที่นี่นะผมขอบอกเลยว่าโรงจอดรถเนี่ยอยู่ในร่มนะครับ ไม่ต้องกลัวแดดแต่ระวังนกหน่อยนกขึ้นไปข้างบนแล้วจะขี้ใส่รถ เราต้องระวังด้วย นี่ก็คือบริเวณโดยรวมของทางวัดนะครับ ก็มีแค่นี้เราก็จะได้กลับแล้ว นี่ก็คือวัด ที่เห็นวัดทรงกุศล ก็ไม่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 ใหญ่มากเนาะ ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวอ่ะก็มีหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาว แล้วก็มีเศียรพญานาคเนาะ มาไหว้พระขอพร ใครที่ชอบ แล้วก็มาทานอาหารอร่อยอยู่เป็นเป็นอยู่ริมน้ำในวัดหลังวัดเลย ส่วนเศียรพญานาคก็อยู่ตรงหลังโบสถ์เลยหากใครมาก็มาที่นี่ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย สำหรับผมวันนี้ ก็ไหว้ครบหมดแล้ว อ่า เดี๋ยวก็จะกลับแล้วโอเคเท่านี้แล้วกัน